กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาตามติดชีวิตน้องดาวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำกับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมนี่ เป็นไม้ลูกนะครับผมนี่ เกิดมาเขาต้องลายชัดๆเลยนะครับผมอย่าไปลุ้นลายนะฮะวันนี้ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจากมีคอมเมนต์นะครับขึ้นมาถามว่า นานไหม กว่าเขาจะโต ถ้าเริ่มจากหั่นข้อนะครับผมอันนี้ก็ผมจะมีไม้หั่นข้อไปสักระยะหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ ปั๊บ ฟึบฟึบฟึบ ระยะแรกนะครับที่เราหั่นวางข้อไปค่ะเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ชมนะฮะ นี่ครับเป็นชิ้นไม่มีรากไม่มีอะไรนะครับ มีตาโผล่ขึ้นมาแค่นี้ครับผม นานไหมกว่า เขาจะโตครับผมอันนี้เมื่อกี้ผมวางกลับด้านแน่เลย นะฮะผมนี่ นานไหมกว่าเขาจะโตก็ หั่นมาถ้าไม่มีตุ่มตาขึ้นอย่างนี้นะครับจากเรียบๆเลยครับจากที่มันซ่อนอยู่มองไม่เห็นนะฮะ ค่าเฉลี่ยประมาณไม่เกินเดือนครับเขาก็จะแทงเริ่มแทงครับแต่ว่าไม้เนี่ยหั่นชุดเดียวกันก็จะงอกไม่พร้อมกันนะครับผม เดี๋ยวผมปิดไว้คืนก่อนผมใช้วัสดุ เพาะของผมเนี่ยหลักๆผมใช้เป็นสแฟกนัมมอสเนื่องจาก ง่ายต่อการรื้อดูนะครับผม ง่ายต่อการรื้อดูนะครับผมก็ แสงอาจจะไม่ค่อยดีตัวนี้ถ่ายตอนบ่ายครับเจอเงาบ้างอะไรบ้างนะฮะ นี่ก็รุ่นเดียวกันนะครับก็ดูครับ นี่ มันออกไม่พร้อมกันนะครับผมแล้วก็ความสมบูรณ์แล้วแต่ตานะครับ อันนี้ออกมาบางชิ้นผมไม่ได้หั่นมาแค่ ตาเดียวนะครับบางชิ้นก็หั่น2ตา3ตา1ตาแล้วแต่ ช่วงที่จะหั่นได้นะครับเพราะบางทีมัน ช่วงที่ไม้เจริญวัยข้อเขาจะห่าง นะครับข้อเขาจะห่าง จะทำให้หั่นง่ายข้อห่างตาใหญ่แต่ช่วงไหนที่ไม้เกิดอาการสตันหรือว่าชะงักไปนะครับเขาจะข้อถี่ครับตาก็จะเล็กหน่อยนะครับก็จะหั่นยากก็ผมก็ต้องหั่นติดกันมาแฝด2แฝด3อะไรเงี้ยฮะ ก็ต้องมีครับผมอันไหนที่หั่นชิ้นเดียวได้ก็พยายามหั่นให้มันอยู่อันเดียวครับเพราะเวลานั้นเราไม่ต้องมาแยกอีกแล้วนะฮะนี่ ปึ๊บแล้วเขาผมก็มองว่าเขาไม่แย่งสารอาหารกันกินด้วยครับอันนี้ก็ อยู่ของใครของมันไปเลยครับเนี่ยไม้รุ่นๆกันครับผม แต่สังเกตว่างอกไม่พร้อมกันนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก็ยังจิ๋วๆอยู่เลย นี่ สังเกตนะครับ1 2นะฮะอันนี้ก็จะฝั่งซ้ายมือผมนี่ก็จะมาไวกว่านะครับฝั่งขวามือผมก็จะ ตามมาตอนหลังนะฮะสแฟกนามอสอย่าแฉะจนเกินไปนะครับผมเอาแค่มีความชื้นพอดีพอดีนะครับ ถามว่าพอดีไงก็แช่น้ำทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็หยิบขึ้นมาปั้นปุ๊บจบนะครับปั้นมันมาดเลยนะครับผม ตอนแรกเห็นอาจจะแห้งครับ เลี้ยงไว้สัก 2-3 วันเดี๋ยวมันกระจายความชื้นเองครับปิดฝาสนิทนะครับผม เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันชื้นพอดีเป็นยังไงครับผม เพราะว่าถ้าเห็นว่า ชื้นกำลังดีตอนแรกครับตอนหลังแฉะครับผม อาจจะตายได้นี่ก็ อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้แรงนะครับหน่อนี้แรงเพราะถ้าลองโคนใหญ่ๆครับแต่ว่าหน่อนี้แรงครับ ธรรมดาบางทีออกมาใบเล็กๆก่อนนะครับอันนี้หน่อนี้แรง อารมณ์ถ้าผมใช้คำว่าแรงคือเขาจะโตไวครับเขาพุ่งแรงครับผม ก็ นี่ก็แอบซ่อน นี่นะฮะก็ สไตล์ผมครับหั่นข้อตานะครับ ไม้ไม่ทันแทงหน่อแล้วครับผมหั่นข้อตาก่อนเพราะว่า อยู่ที่วิธีการเลี้ยงผมด้วย <laughs> ไม่ทันเป็นหน่อครับผมหั่นอย่างเดียวครับ ตัวนี้ก็ หั่นทีนึงก็ได้ไม่กี่ต้นนะครับผมแต่มันอาจจะได้ ครั้งนึงก็ได้เป็น10ต้นอะไรเงี้ยฮะต่อหนึ่งแม่ที่ผมหั่นก็ไม่ได้ เยอะเพราะว่าผมอาศัยหั่นบ่อยบางคนปีนึงหั่นครั้งนึง ผมปีนึงครับผมหั่นได้2ครั้งนะฮะ นี่ อันนี้ก็ผมย้ายปลูกไปวันก่อนจากสแฟกนัมมอสนะครับก็รากเขาเดินดีแล้วก็เนี่ยจากไอกระปุกใสนะครับผมก็เอามาใส่ซะ ในกระถางขนาด4นิ้ว นะฮะอันนี้รากเขาเยอะหน่อยก็สังเกตครับใบยังเป็นแหลมๆอยู่ฮะแต่ว่าลาย สังเกตลายครับลายมาแล้ว ลายต้องมาแต่ใบผมให้โอกาส3ใบครับแต่จริง ผมเองผมมองตั้งแต่ใบแรกนะครับ อย่างเงี้ยครับ สังเกตครับก็เนี่ยใบแรกเขาก็ มันเก่าแล้วมันเป็นไม่ค่อยชัดบางทีมันเปื้อนฝุ่นบ้างนี่ กระจาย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 ครับรอมันกัดเป็นปื้นเยอะๆนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ก็ อันนี้ไม้รอดตายครับเพราะว่าตอนแรกรากเน่าไปแล้วครับผมก็ไปฟื้นเรียกมาจากขุมนรกนะครับผม ฟื้นขึ้นมาก็ น่าจะด่างใช้ได้อยู่ครับไอ้ที่เห็นเป็นใบเป็นหมอกๆช่วงก่อนเจอแมงกัดซ้ำอีกครับผมก็ตอนนี้ฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้ว นะครับนี่ก็อันเนี้ยครับเรียกจากขุมนรกของจริงครับก็ ที่จริงมันจะเน่าตายไปหมดแล้วนี่ก็ยังสู้ๆกันอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวรอใบใหม่นะครับ นี่ก็รุ่นเดียวกันเขานะครับ สังเกตนะครับ ผมเน้นมันต้องมีลายกระจาย ทุกอันนะครับให้โอกาสแค่3ใบนะครับ อันนี้ใบแรก ฟึบโฟกัสมันมีลายครับละเอียดต้องดูตาเปล่าครับแต่ว่าพอใบ2เนี่ยเริ่มเห็นกระจายขึ้นชัดแล้วครับ รอใบกลมๆเดี๋ยวก็น่าจะกระจายเต็มที่ครับนี่ก็เหมือนกันอารมณ์เดียวกันฮะ นี่ครับใบแรกใบ2ต้องมีลายครับนะครับลายแต่ใบเขาเล็กนะฮะใบเล็กนิดเดียวดูสังเกตเทียบกับมือผม นะครับพื้นที่ใบเขายังเล็กอยู่นะครับก็รอ รากเดินดีก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็เลย วันนี้ไม่มีอะไรครับก็มาคุยเฉยๆว่าเนี่ยกว่าจะได้ประมาณนี้ก็ ไม่น่าเกิน3เดือนหรอกครับเนาะตั้งแต่เราหั่นอย่างเงี้ยฮะ แล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่น่าจะเกิน3เดือนก็ได้ฟอร์มประมาณนี้ครับผม นะครับผมแล้วก็ มันเป็นการตอบคำถามเฉยว่า นานไหมถ้าเราจะขยายพันธุ์ก็คือ วันแรกที่เราหั่นใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เพาะอย่างเงี้ยครับ ที่มันจะมองไม่เห็นอะไรเลยอะประมาณเดือนนึง พอผ่าน30วันไปแล้วครับหลังจากนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของชิ้นตานั้นๆครับแล้วก็คนหั่นนะครับ บางทีได้จากท่อนใหญ่ท่อนเท่าข้อมือเงี้ยฮะนั้นพุ่งเป็นโกเมนแน่ อันนี้ผมนี่ท่อนโอ้โห เท่านิ้ว น่าจะเล็กกว่านิ้วโป้งหรือเท่านิ้วโป้งมือผมอะประมาณนี้แหละไม่ใหญ่เกินนี้ครับ หั่นมาปุ๊บท่อนเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ มันก็จะ แล้วแต่ชิ้นนั้น หั่นหนาหั่นบางมันก็ มีผลแล้วก็ตาที่เขาพร้อมจะแทงแล้วด้วยนะครับก็ ประมาณว่า30วัน 30วันผมสมมุติให้มันแทงตา พอเข้า60วันเขาต้อง พุ่งแล้วครับ60วันอาจจะประมาณไซส์เนี่ยฮะต้องมีฮะ อันเนี้ยรุ่นเดียวกัน ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงครับมันแล้วแต่ชิ้นตานะครับ แม่เดียวกันนะครับแม่เดียวกัน น่าจะแม่เดียวกันนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันบางทีก็ยำๆปนๆกันมัน มีวางปนกันไปทั่วนะครับ ก็ประมาณไม่เกิน60วันแล้วถ้าประมาณ90วันก็จะได้ขึ้นไซส์นี้นะครับถ้าเลี้ยงดีบำรุงดีนะครับ90วันผมว่าใหญ่นะ90วันถ้าได้ประมาณนี้ครับ90วันได้ประมาณนี้คือว่าโอเคนะอย่างเงี้ยก็ขายได้ คือถามว่าถ้าลงทุนในประกายดาว ช่วงนี้ ช้อนได้ช้อนครับผมว่ามันถูกลงเยอะมากนะครับผม มีของที่ขายแพงสวยๆก็ยังขายราคาตึงๆ ของ ที่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ของดีครับตอนนี้มีปล่อยราคาถูกๆกันเยอะก็ลองหาดูกันนะครับ ไม้นงไม้หน่อก็มีปล่อยกันเยอะนะครับแล้วก็ หลักการเลือกประกายดาวผมก็คือ เอาให้ใบมันเป็นอย่างนี้เลยครับ มันมีลายขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ชอบคนจะชอบลายแถบยาวลายละเอียดอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็เลี้ยงไปนะครับอย่าไปเร่งเยอะนะครับก็ค่อยๆให้เขาน้องเขาโตไปครับ3เดือนแรกนะครับอย่าไปเร่งมันนะครับแถบพอมันไซส์เนี่ยครับ จะใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนใส่อะไรก็ เต็มที่ครับ เพราะประมาณนี้รากน่า จะเดินดีนะฮะ อันนี้มีอ๋อมัน ไม่รู้ใช้รากหรือเปล่าอันนี้ ฟึบอันนี้ครับไม่รู้ใช้รากหรือเปล่ามันหักๆไปว่ายกไปยกมาอันนี้ยกมาถ่ายเล่นหลายรอบนะครับผมตัวนี้ นะครับก็ ยังไงเสียนะครับ ก็ช่วงนี้ ไม้หลายๆตัวราคาลงนะครับ ก็ ใครมี ทุนทรัพย์ก็ช้อนซื้อนะครับ ผมคิดว่า <laughs> ฝนตกมาราคากลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้น้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ขอ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็แค่มาตอบคำถามว่า เลี้ยงนานไหมกว่าจะโตก็คือ สรุปสั้นๆคือ เริ่มจากหั่นข้อปุ๊บ 30 วันตุ่มตาแน่ๆ 60 วันก็จะเป็น ไซส์ประมาณนี้ครับ 90 วันก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วแต่ท่อนพันธุ์แล้วแต่อะไร บางท่านอาจจะได้พันท่อนใหญ่ๆ ท่อนเท่าข้อมือก็ 60 วันก็น่าจะต้นเท่านี้แล้วครับ เพราะว่าอาหารสะสมในต้นเขาเยอะนะครับ วันนี้น้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ขอกราบสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์นะครับ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ